โอเค วันนี้จะมาแก้แค้นไอ้ตัวเดิมนะผมที่คนดูเขาบอกว่ามันเสียงกับภาพวิดีโอมันไม่ตรงปกนะผมนะ จะให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าเสียงจะตรงปกไหมนะครับผมนะ บอกด้วยนะผมว่าเสียงตรงปกไหมนะครับผมนะ เห็นมันใช้ที่อัดอันเดิมแล้วนะครับผมนะ เสียงตรงปกไหมนะครับผมมาบอกด้วยนะผมนะ เดี๋ยวเขาใช้สองมือ เดี๋ยวแป๊บนึง เสียงตรงปกไหมนะครับผมบอกด้วยนะครับผมนะ โอ้ย ตายแน่เลยว่ะ มาเดี๋ยวโชว์ skill เทพให้ดูดันกลับไปอ่ะ มันดันมาใช่ไหมเราดันกลับไปอ่ะ มาดูนี่ มาฝึกมาใหม่แล้วเว้ย เป็นไง เป็นไงดันกลับมา ดันมาดันกลับไม่โกงเว้ย เป็นไงดันกลับมาดันกลับมา